ครับกลับมาพบกันเช่นเคยกับเรียนออนไลน์ by Kruต่ายนะครับทางช่อง YouTube Kruต่ายติวเตอร์ สำหรับคลิปนี้นะครับ อ่าก็จะมาเฉลยแบบฝึกตรวจสอบความเข้าใจหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .หก เล่มที่หนึ่งบทที่สี่ร้อยละและอัตราส่วน นะครับฝากกันเหมือนเดิม นะครับกดติดตามช่อง YouTube Kruต่ายติวเตอร์กันด้วยนะครับเมื่อกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเลือกการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วย ตรวจสอบความเข้าใจแสดงวิธีหาคำตอบข้อที่หนึ่งเดือนที่แล้วพ่อเสียค่าไฟฟ้า หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท เดือนนี้เสียค่าไฟฟ้า เก้าร้อยหกสิบสอง บาท เดือนนี้พ่อเสียค่าไฟฟ้าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเดือนที่แล้ว เพราะนั้นก็ เปอร์เซ็นต์ของเดือนที่แล้วก็ต้องไปเทียบกับหนึ่งร้อยของเดือนที่แล้วนะครับ ข้อที่หนึ่งวิธีคิดหาค่าไฟฟ้าของเดือนนี้เมื่อเทียบกับค่าไฟฟ้าของเดือนที่แล้วหนึ่งร้อยบาทนะครับ วิธีทำก็จะต้องเอาเดือนที่แล้วขึ้นก่อนนะครับเปรียบเทียบกับอะไรหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยของอะไรหรือเปรียบเทียบกับอะไรต้องเอาตัวนั้นขึ้นก่อนเดือนที่แล้วเสียค่าไฟฟ้า หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทเดือนนี้เสียค่าไฟฟ้า เก้าร้อยหกสิบสอง บาท ถ้าเดือนที่แล้วเสียค่าไฟฟ้าหนึ่งบาทเดือนนี้เสียค่าไฟฟ้าก็ได้เก้าร้อยหกสิบสองส่วน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับเปรียบเทียบกับหนึ่งก็จะได้ขวาส่วนซ้าย ย้ำนะครับเสร็จแล้วก็ต้องมาเปรียบเทียบกับหนึ่งร้อยเปรียบเทียบกับหนึ่งแล้วก็ต้องเปรียบเทียบกับหนึ่งร้อยนั่นเพราะว่าเราต้องการหาเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนะครับถ้าเดือนที่แล้วเสียค่าไฟฟ้าหนึ่งร้อยบาทเดือนนี้เสียค่าไฟฟ้าก็เอาหนึ่งร้อยไปคูณกับ เก้าร้อยหกสิบสองส่วน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับอันนี้ ก็เท่ากับอ่าหนึ่งบาทก็เท่ากับขวามือหารซ้ายหนึ่งร้อยบาทก็เท่ากับ ขวามือหารซ้าย นะครับไปคูณขวาไปหารซ้ายพูดได้ง่ายซึ่งไปคูณขวาไปหารซ้ายมันหารด้วยหนึ่งหารด้วยหนึ่งก็ไม่ต้องเขียนนะครับนั่นคือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์อันนี้เปรียบเทียบกับหนึ่งก่อนแต่ถ้าไม่เปรียบเทียบกับหนึ่งก็จะได้ว่าหนึ่งร้อยคูณเก้าร้อยหกสิบสองส่วน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ก็อันเดียวกัน นะครับนั่นคือการเทียบบัญญัติ ไตรยางศ์ หนึ่งร้อยคูณเก้าร้อยหกสิบสองส่วน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ก็ศูนย์ หนึ่งตัวตัดกับศูนย์ หนึ่งตัวนะครับก็จะเหลือสิบคูณเก้าร้อยหกสิบสองก็ได้ เก้าพันหกร้อยยี่สิบ ส่วนด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบแปดซึ่งหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคูณหกสิบห้ามันเท่ากับ เก้าพันหกร้อยยี่สิบ ดังนั้นเดือนนี้พ่อเสียค่าไฟฟ้า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเดือนที่แล้วนะครับ ตอบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อสองเมื่อสามปีที่แล้วออมสินสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรปัจจุบันสูงขึ้นสิบแปดเซนติเมตรความสูงในปัจจุบันของออมสินคิดเป็นร้อยละเท่าใดเมื่อเทียบกับความสูงเมื่อสามปีที่แล้วก็คือเทียบกับหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นแหละครับ พูดได้ง่าย สองวิธีคิดขั้นแรกนะครับขั้นที่หนึ่งก็หาความสูงในปัจจุบันโดยนำความสูงเมื่อสามปีที่แล้วรวมกับความสูงที่เพิ่มขึ้นในปัจจุบัน สอง เมื่อได้ความสูงมาแล้วก็หาความสูงในปัจจุบันโดยเทียบกับความสูงเมื่อสามปีที่แล้ว หนึ่งร้อยเมตรอ่าหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับ เปรียบเทียบกับหนึ่งร้อยเพื่อหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ วิธีทำเมื่อสามปีที่แล้วออมสินสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรปัจจุบันสูงขึ้นสิบแปด เซนติเมตร แสดงว่าปัจจุบันออมสินสูงนะครับ ก็เอาหนึ่งร้อยห้าสิบเมื่อสามปีที่แล้วบวกกับ ปัจจุบันคือสิบแปดก็เป็นหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร เมื่อสามปีที่แล้วสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรปัจจุบันสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร ถ้าเมื่อสามปีที่แล้วสูงหนึ่งเซนติเมตรปัจจุบันสูงก็เอาหนึ่งร้อยหกสิบแปดหารด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบหรือหนึ่งร้อยหกสิบแปดส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนั่นเอง ถ้าเมื่อสามปีที่แล้วสูงหนึ่งร้อยเมตรนะครับเอาหนึ่งร้อยมาเปรียบเทียบเพื่อหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันสูงหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยหกสิบแปดส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็เอาหนึ่งร้อยไปคูณเศษส่วนตัวนี้นั่นเองศูนย์ หนึ่งตัวตัดกับศูนย์ หนึ่งตัว เหลือสิบคูณหนึ่งร้อยหกสิบแปดส่วนสิบห้า สิบคูณหนึ่งร้อยหกสิบแปดก็ได้หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบส่วนสิบห้านะครับซึ่งสิบห้าไปคูณหนึ่งร้อยสิบสองเป็น หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ จึงเท่ากับหนึ่งร้อยสิบสองเซนติเมตร ดังนั้นความสูงในปัจจุบันของออมสินคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยสิบสองเมื่อเทียบกับความสูงเมื่อสามปีที่แล้ว ข้อสองตอบร้อยละหนึ่งร้อยสิบสอง ข้อสามในถุงมีลูกปัด เก้าร้อยสี่อ่าทั้งหมดเก้าร้อยสี่สิบห้าเม็ดเป็นสีส้มสี่ร้อยยี่สิบเม็ดที่เหลือเป็นสีเขียวลูกปัดสีเขียวคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของลูกปัดสีส้ม นะครับก็ต้องเอาสีอ่าสีเขียวไปเทียบกับหนึ่งร้อยของสีส้ม เพื่อที่จะหาเปอร์เซ็นต์ สามวิธีคิดนะครับขั้นที่หนึ่งหาจำนวนลูกปัดสีเขียวโดยนำจำนวนลูกปัดทั้งหมดลบด้วยจำนวนลูกปัดสีส้มก็จะเป็นลูกปัดสีเขียวขั้นที่สองก็หาจำนวนลูกปัดสีเขียวโดยเทียบกับจำนวนลูกปัดสีส้มหนึ่งร้อยเม็ด วิธีทำในถุงมีลูกปัดทั้งหมดเก้าร้อยสี่สิบห้าเม็ดเป็นสีส้มสี่ร้อยยี่สิบเม็ด แสดงว่าลูกปัดสีเขียวเก้าร้อยสี่สิบห้าลบสี่ร้อยยี่สิบนะครับลูกปัดทั้งหมดลบด้วยลูกปัดสีส้ม ก็จะเท่ากับห้าร้อยยี่สิบห้าเม็ดนี่คือลูกปัดสีเขียว เราต้องการหาลูกปัดสีเขียวเทียบกับลูกปัดสีส้มว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เราก็เอาสีส้มขึ้นก่อนแล้วค่อย เอาสีเขียวมาทีหลังนะครับจะเปรียบเทียบอะไรกับอะไรให้เอาตัวที่เราจะไปเปรียบไว้ข้างหลัง ไปเปรียบเทียบกับอะไรให้เอาอันนั้นไปข้างหน้านะครับสีเขียวจะไปเปรียบเทียบกับสีส้มก็เอาสีส้มขึ้นก่อนสีเขียวในถุงมีลูกปัดสีส้มสี่ร้อยยี่สิบเม็ดมีลูกปัดสีเขียวห้าร้อยยี่สิบสองเม็ดถ้าในถุงมีลูกปัดสีส้มหนึ่งเม็ดมีลูกปัดสีเขียวก็ได้ห้าร้อยยี่สิบสองส่วนสี่ร้อยยี่สิบขวาส่วนซ้าย ถ้าในถุงมีลูกปัดสีส้มหนึ่งร้อยเม็ดมีลูกปัดสีเขียวก็หนึ่งร้อยคูณด้วยห้าร้อยยี่สิบห้าส่วนสี่ร้อยยี่สิบ ศูนย์ หนึ่งตัวตัดกับศูนย์ หนึ่งตัว เหลือสิบคูณห้าร้อยยี่สิบห้าส่วนสี่สิบสอง สิบคูณห้าร้อยยี่สิบห้าก็เป็นห้าพันสองร้อยห้าสิบส่วนสี่สิบสองนะครับซึ่งจะได้ว่าสี่สิบสองคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเท่ากับห้าพันสองร้อย ห้าสิบ ดังนั้นถ้าในถุงมีลูกปัดสีส้มหนึ่งร้อยเม็ดจะมีลูกปัดสีเขียวก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเม็ด ดังนั้นมีลูกปัดสีเขียว หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกปัดสีส้มนะครับเพราะสีเขียวมากกว่าสีส้ม ตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกันเช่นเคยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์รัวๆมีข้อสงสัยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วจะมาตอบให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วสวัสดีครับ